สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับวันนี้มามีอาการอีกแล้วครับนะมีอาการก็คือว่าเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าไดชาร์จมันเสียไม่เสีย นะครับเอาแบบชัวร์ๆเลยนะครับฟันธงนะครับทำตามนี้เลยครับ นี่แหละครับนะเราก็ถอดขั้วนะครับถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับถอดขั้วไหนก็ได้ขั้วบวกขั้วลบก็ได้นะครับแต่ให้ดีถอดขั้วลบดีกว่านะครับนะฮะ ถ้ามันดับ มันดับปั๊บเนี่ยแสดงว่าไดมีปัญหาแล้วนะครับซึ่งอาการเนี้ยมันดับ นะฮะมันดับ เสร็จแล้วไดมีปัญหานะครับชัวร์เลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปหน้านะครับนะก็คือรื้อไดนะครับรื้อไดมาดูกันว่าอะไรมันเสียนะครับระหว่างตัวมันก็มีไม่กี่ตัวครับ regulator มี เอ่อ มี rectify นะครับแล้วก็มี อะไรอีกเยอะแยะนะฮะแต่มีหลักๆอยู่ สามสี่ ชิ้นนะครับนะที่มันชอบเสียบ่อยเช่นแปรงถ่านอะไรเงี้ยนะครับเราก็มาลุ้นกันว่าอะไรเสีย นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยวิเคราะห์อาการก่อนนะครับนะวิเคราะห์อาการก็ทำตามนี้เลยครับนะแล้วถ้าเกิดเปิดรถไม่ได้ล่ะเช่นขับอยู่นะครับวิธีสังเกตง่ายๆเลยนะครับไฟมันจะเริ่มถ้าเปิดไฟนะครับไฟจะเริ่มหรี่ลงหรี่ลงหรี่ลงนะครับนะถ้าไฟหรี่ลงเมื่อไหร่ก็มันไม่สว่างแจ่มเหมือนเดิมนะครับนะ ก็ให้สงสัยไว้ก่อนเลยครับว่าไดจะเสียแล้ว นะครับหรือว่าเปิดแอร์นะครับเปิดแอร์แล้วมันมันลมมันไม่ค่อยแรงนะเปิดเบอร์แรงสุดเลยแต่ว่ามันเบาเหลือเกินนะครับเหมือนเปิดเปิดเบอร์สี่มันเปิดเบอร์หนึ่งเลยอะไรประมาณนั้นนะครับนะก็คือไฟมันจ่ายจากแบตไปหมดแล้วนะครับไฟตก นะครับพอไฟตกปั๊บไฟมันเริ่มอ่อน มันเริ่มอ่อนในพวกที่กินกระแสเยอะมันก็จะเริ่มช้าลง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 นะครับจนในที่สุดไม่พอที่จะเอาไปจ่ายให้ ระบบจุดระเบิด นะครับพอไม่พอจ่ายจุดระเบิดปั๊บ มันก็ดับเลย นะฮะดับทีนี้สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดครับนะฮะไม่ว่าจะพ่วงไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะฮะไม่ติดนะครับอาการนี้สตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับนอกจากว่าเอาแบตลูกใหม่มาเปลี่ยน นะสลับลูกไปเลยนะลูกนี้ออกแล้วก็เอายืมของเพื่อนมาใส่นะวิ่งกลับบ้านอะไรอย่างนั้นนะครับได้ นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ